พระแม่คงคาจะโมโหหรือมีความสุขกับงานลอยกระทงปีนี้กันนะ วันนี้จะมาวาดพระแม่ทั้งสองอารมณ์ในแผ่นเดียว ด้วยกระดาษสีน้ำเรเนซองส์ที่หนา 300 กรัมกัน เริ่มจากฝั่งโมโหเราจะวาดพระแม่คงคากัดฟันโกรธเพราะแม่น้ำสกปรกที่มีซากกระทงและเศษขยะลอยอยู่เต็มน้ำ ต่อมาฝั่งที่มีความสุขจะวาดพระแม่คงคาที่มีหน้าตายิ้มที่มีคนมาขอขมา ด้วยกระทงและดอกไม้สวยๆเต็มไปหมด และเราก็จะได้ภาพร่างพระแม่คงคาสองอารมณ์แล้ว ฝั่งโมโหเราจะใช้สีแดงเข้มและเทคนิคเปียกบนเปียก เพื่อให้ภาพดูน่ากลัว เริ่มจากลงสีเข้มด้านนอก และผสมสีให้จางลงในจุดที่ภาพสว่าง ต่อมาฝั่งมีความสุข เราจะใช้สีฟ้าเพื่อสร้างบรรยากาศที่ดูสดใส สร้างหมอกด้วยการใช้พู่กันแห้งซับสีออก ด้วยเนื้อกระดาษสีน้ำเรนาซองที่อุ้มน้ำดีทำให้การลงหลาย layer หรือใช้น้ำเยอะไม่ทำให้กระดาษเป็นขุย ให้ทุกความสร้างสรรค์เป็นไปได้ เก็บรายละเอียดโดยระบายพระแม่ให้น้ำตาไหลออกมา และเกลี่ยสีผิวให้ดูอมชมพูมากขึ้น เสร็จแล้วเพื่อนๆคิดว่าพระแม่จะรู้สึกแบบไหน พิมพ์มาบอกกันหน่อย